บริษัท Meta นะครับล่าสุด Shareholder นะครับต่างร่วมกันส่งจดหมายเปิดผนึกนะครับโดยมีใจความสำคัญ 2 ประการก็คือ 1 เรียกร้องให้ทาง Meta เนี่ยโฟกัสแล้วก็ยุติการลงทุนใน Metaverse ที่มันมากมายมหาศาลนะครับ ซึ่ง 1 ปีเนี่ย บริษัท Meta หรือ Facebook เนี่ยลงทุนใน Metaverse ไปแล้วเนี่ย ปีละนะครับ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นักลงทุนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสักปีละ 1,000 ล้านมันก็ยังพอทนนะฮะ อันนี้ล่อเข้าไปปีละ 5,000 ล้านเนี่ย มันหนักมากนะครับ แล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือ การที่ Meta เนี่ยมีพนักงานเยอะมากนะครับ เขาต้องการที่จะให้เหมือน downsizing แล้วก็ลด headcount ลง 20% นะครับ ก็จะช่วยพยุงให้ทาง Meta เนี่ยอยู่รอดไปได้ สาเหตุที่ shareholder เนี่ยต้องออกมาพูดก็เพราะว่า ตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมานะครับ หุ้น Meta เนี่ยตกลงไปแล้วกว่า 61% นะครับ เรียกว่าจมดิ่งกันเลยทีเดียว ในมุมนึงเนี่ย mark zuckerberg ก็อยากจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นะครับ Metaverse เนี่ยน่าจะเปลี่ยนโลก เขามองว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ผมลองเปรียบเทียบ 2 ธุรกิจนะ อย่าง SpaceX ของ Elon Musk เนี่ย กับ Metaverse ของ Meta เนี่ย ผมมองว่า Meta เนี่ย มันคล้ายๆกับเอาเงินเนี่ย โยนลงไปในทะเลในมหาสมุทรอะที่มันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเต็มนะ เงินมัน โยนไปก็หาย โยนไปก็หล่นหายนะครับ แต่ว่าอย่างเราทำSpaceX เนี่ยของ Elon Musk เนี่ยผมมองว่า มันยังเห็นนะอะไรจับต้องได้ยังรู้ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่จะคืนทุนเมื่อไหร่แต่ Metaverse เนี่ย มันต้องมาลุ้นกันนะครับเพราะว่ามันจะมีคนใช้ ไหมนะครับแล้วก็คู่แข่งเนี่ยเขาจะตามทันFacebook หรือเปล่าเพราะตอนนี้ Facebook เนี่ย ไหนจะต้องรักษาตำแหน่งของโซเชียลมีเดียนะครับที่กำลังจะถูก แพลตฟอร์มอย่าง TikTok นะครับพยายามจะเข้ามาตีตื้น และไหนจะต้องทำสิ่งใหม่อย่างเช่นเรื่องของ Metaverse เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากลำบากในการบริหารในส่วนนี้นะครับ ก็เข้าใจนะครับบรรยากาศที่ Facebook เนี่ยก็คงจะโกลาหลนะครับข้างในก็คงระส่ำระสายกันพอสมควร สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ ติดตามช่อง Creative Rich มานานแล้วนะครับ แล้วก็มี Bootcamp ฟรีนะครับแล้วก็ถ้าใครต้องการสนใจอยากเรียนแบบเสียตังค์เราก็มีนะครับตอนนี้มีคอร์สที่ชื่อว่า The Mindset นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะทางการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของบูรณาการเรื่องการเงินเลยนะครับคุณสามารถเข้าเรียนได้ไม่จำกัดนะครับใน Facebook กลุ่มปิดของเราสนใจก็ทัก LINE OA ตรงนี้ได้เลยนะครับ